สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับใบงานชิ้นสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยใบงานชิ้นสุดท้ายของสัปดาห์นี้ นั่นก็คือการหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมรูปว่าว ซึ่งสามรูปนี้นะคะใช้สูตรเดียวกัน เพราะอะไร เพราะว่าเส้นทแยงมุมของทั้งสามรูปนี้ตัดกันเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ มันก็จะมีสูตรอยู่หนึ่งสูตรเลยที่สามารถใช้ร่วมกันได้ ตามคลิปที่เราเรียนไป ตามใบความรู้ที่เราอ่านไป และตามใบงานที่เราทำไปแล้วนะคะ วันนี้ครั้งนี้คุณครูก็จะมาเฉลยนะ เราไปดูใบงานกันเลยดีกว่าค่ะ ใบงานของเรานะคะ รูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมนะ รูปหลายเหลี่ยม ก็จะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ เส้นทแยงมุมของทั้งสามรูปนี้จะตัดกันเป็นมุมฉากค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะตัดกันเป็นมุมฉาก เขาก็เลยใช้สูตรเดียวกันนะคะ ทบทวนสูตรกันหน่อย สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ นี่คือสูตรของรูปทั้งสามรูปนี้ ไปที่ใบงานกันเลยค่ะ ใบงาน ใบงาน อยู่ไหน โอเค มาแล้วนะคะ ไปที่ใบงานกันเลย ใบงานคุณครูให้นักเรียนระบุเส้นทแยงมุมของรูป หาพื้นที่ของรูปที่กำหนดให้นะคะ ไปดูที่ข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเส้นทแยงมุมเขากำหนดให้แล้ว ปกติถ้าเขาไม่กำหนดให้เส้นทแยงมุมคือเส้นนี้นะ โอเค นี่คือหนึ่งเส้น แล้วก็ วี แอล ขอขออนุญาตใช้มือนะคะ วี แอล นี่ก็คือหนึ่งเส้น อันนี้คือเส้นทแยงมุมของเรา ทีนี้ไอ้ เค โอ โอ เค เนี่ยมันยาว สามจุดห้า ไอ้ วี แอล เนี่ยมันยาว หก นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เส้นทแยงมุมสองเส้น ก็คือ วี แอล ส่วนของเส้นตรง วี แอล ยาว หก เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง เค โอ นะคะ ยาว สามจุดห้า เซนติเมตร ได้แล้วแค่นี้ เข้าสู่เลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุมค่ะ ห้ามกระพริบตานะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณสามจุดห้าค่ะ ตอบเท่ากับเท่าไหร่ ตัดทอน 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 สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สามเป็นหกค่ะ เหลือสามคูณกับ สามจุดห้า นะคะ ก็สาม ห้า สิบห้า ทดหนึ่ง สาม สามเป็นเก้า เป็นสิบ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ เป็น สิบจุดห้า หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร จบไปแล้วหนึ่งข้อ ง่ายมาก ใครไม่ทำเองจะเสียใจ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เขาให้เส้นทแยงมุมอ่ะ ลอตอคือเส้นนี้ ดอมอก็คือเส้นนี้ค่ะ ยาวสี่เซนติเมตรนะคะ ยาวสี่เซนติเมตร ทำไมมันยาวเท่ากัน ก็บอกแล้วว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมมันก็ต้องเท่ากันเหมือนกัน นะคะ ลอตอ ส่วนของเส้นตรงลอตอยาว สี่ ซมค่ะ ส่วนของเส้นตรงดม นะคะ ก็จะยาวสี่ ซมเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็สูตรค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุมค่ะ คูณสี่คูณสี่โอ้ยง่ายง่าย สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ค่ะ สี่สองเป็นแปดหน่วยเป็นตารางเซนติเมตร จบแล้ว ข้อที่สอง ทันไหมคะ ตามทันไหม ต่อไปข้อที่สามเอาแบบช้าๆก็ได้ เส้นทแยงมุมนะคะ ตว นี่คือเส้นที่หนึ่งค่ะ ตว นะคะ ยาวห้าเซนติเมตรค่ะ ต่อไป รจค่ะ เส้นนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรงรจยาวสาม เซนติเมตรจ้า หาพื้นที่ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณความยาวของเส้นทแยงมุม ก็ เส้นทแยงมุมเส้นหนึ่งเป็นห้า เส้นหนึ่งเป็นสามก็จะมา คูณกันสามห้าสิบห้า หารด้วยสองต่อ เจ็ดจุดห้า หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร จบแล้วข้อที่สาม ไม่ถึงห้านาทีสามข้อ การบ้านคุณครู ง่ายมาก แต่จะไปอยู่ที่ข้อสี่แล้วแหละ ข้อสี่คุณเห็นหลายคน รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ให้นักเรียนสร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว นักเรียนรู้จักรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวไหม มันจะเหมือนข้อข้อหนึ่งนะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ก็คือมีด้านที่ยาวเท่ากันนะคะ สองคู่ แบบนี้ด้านที่มันประชิดกันอะมันยาวเท่ากันสองคู่ เราไปดูสี่เหลี่ยมรูปว่าวของเพื่อนแต่ละคนกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง สี่เหลี่ยมรูปว่าวของเพื่อนคนที่หนึ่งแต่แน่ มันเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวตรงไหนนักเรียนลืมอ่านโจทย์หรือเปล่า อันนี้มันด้านทุกด้านยาวเท่ากันนี่มันคือสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่คุณครูให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเพราะฉะนั้นเจ้าของงานชิ้นนี้หรือใครที่ทำลักษณะแบบนี้แก้ไขด้วยนะคะ ได้ยินบอหรือเพื่อนไม่ได้ดูใครที่ดูฝากบอกเพื่อนด้วยว่าเธอทำผิดเธอต้องไปแก้ไขโอเคนะคะ นี่ก็เหมือนกันคนละรูปกับคนเมื่อกี้นะแต่จำไม่ได้ว่าห้องเดียวกันหรือเปล่า ด้านทุกด้านยาวเท่ากันค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจ้ามันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแก้ไขนะคะแก้ไขนะอย่าลืมบอกเพื่อนคนไหนดูบอกเลยเธอทำผิดคุณครูกิฟบอกให้แก้แล้วค่อยส่งใหม่โอเคนะคะ ต่อมามาดูรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวของจริงกันดีกว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวของจริงๆเลยตอนนี้ เพื่อนให้เส้นทแยงมุมกขยาวสามเซนติเมตรกขตรงนี้นะคะยาวสามเซนติเมตรแล้วก็คงอตรงนี้ยาวสี่เซนติเมตรค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณสี่เป็นสิบสองเป็นหกถูกต้องค่ะคนนี้ถูกต้องนะคะ เก่งมาก มาดูคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมก็คือ เอ ดี อันนี้เขาเรียกว่าเส้นทแยงมุมไหมคะไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าด้านนะลูกเส้นทแยงมุมของเราต้องลากจาก มุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่มุมที่อยู่ติดกันนะ ต้องไม่ใช่มุมที่อยู่ติดกันเพราะฉะนั้น เอ ดี ของเราตัวเนี้ยไม่ใช่เส้นทแยงมุมมันคือด้าน บี ซี เหมือนกันตรงเนี้ยก็ไม่ใช่เส้นทแยงมุมเขาเรียกว่าด้านเส้นทแยงมุมของเราคืออะไร เอ ซี ค่ะ นะคะแล้วก็ บี ดี ค่ะนี่คือเส้นทแยงมุมของเรา นะคะอ่า บี ดี ขอโทษ เพราะฉะนั้นคนนี้แก้ไขนะคะที่เรียนเขียน เอ ดี กับ บี ซี เนี่ยเขาเรียกว่าด้านเขาไม่เรียกว่าเส้นทแยงมุมนะ นะคะแก้ไขด้วย ต่อไปดูรูปนี้นะคะดูรูปนี้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A D A B C D อ่ะ เอ ซี นี่ก็คือ เอ ซี เขายาวสี่นะคะ บี ดี ยาว สองจุดสาม นะคะ บี ดี ยาว สองจุดสาม ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณสองจุดสามใช่ไหมใช่ถูกต้องนะคะ คำตอบได้เท่ากับ สี่จุดหก ถูกต้องนะคะ คนต่อไปมาอีกแล้ว รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวมันรูปว่าวตรงไหนแล้วครูก็บอกว่าขอเป็นใช้ไม้บรรทัดวาดรูปให้ครูหน่อยนะคะ เอ บี ยาวห้า B ซี ดี ยาวห้าถ้ามันยาวเท่ากันนะลูกถ้ามันยาวห้ากับห้ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทันทีนะคะมันจะไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะเพราะฉะนั้นรูปที่นักเรียนหาตอนนี้ ถ้าเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันมันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทันทีนะคะสุดท้ายท้ายที่สุดมาดูคนนี้แล้วกัน เส้นทแยงมุมปนค่ะยาวเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ปนยาวเจ็ดเซนติเมตรนะคะ กบ ส่วนของเส้นตรงกบยาว สามจุดแปด นะคะแล้วก็เอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณเจ็ดคูณ สามจุดแปด โอเคจบไปแล้วสำหรับการเฉลยใบงานนะคะการหาพื้นที่ของรูปที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะนักเรียนดูแล้วนักเรียนอย่าถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ดูแล้วนักเรียนเห็นว่างานของนักเรียนอะ งานของเพื่อนอะเป็นเหมือนที่ครูเสนอแนะไปนักเรียนก็แจ้งเพื่อนด้วยบอกว่าเอ้ยเอ็งมาดูคลิปซิเนี่ยคุณครูเฉลยแล้วแล้วเนี่ยงานเอง งานเธออะเหมือนกับที่ครูเฉลยเลยแล้วเธอต้องไปแก้ไขนะอย่าลืมไปแก้นักเรียนก็อย่าลืมนะคะชวนเพื่อนเข้ามาดูด้วย อย่าปล่อยให้ตัวเองทำงานผิดๆแล้วไปส่งนะคะแนนมันจะน้อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ครูเฉลยไปหมดแล้วเฉลยทุกข้อแล้วคุณครูอยากให้นักเรียนได้คะแนนเต็มทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในการเฉลยใบงานในชิ้นต่อไปสวัสดีค่ะ